สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับวันนี้เราก็เนี่ยแกงเผ็ดเนาะครับเนาะ แกงเผ็ดลูกจิ้นนะครับ ใส่ตึงลูกจิ้นตึงบักถั่วนะครับทุกคน มื้อเช้าวันนี้ก็อากาศเย็นเลยนะครับ เพราะว่าฝนตกเนาะครับเนาะ นี่ครับ พอแล้วครับ น่ากินก็ครับทุกคน ลูกจิ้นนี่ใส่หนักขนาดเลยนะครับทุกคน พอเถอะ
นี่เรากำลังไปเก็บโหระพา
ไปครับเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บโหระพากันครับ ไปเก็บใบโหระพากันเนาะครับเนาะ นี่เขียวอุ้มหุ่มเลยนะครับ พอนี่นี่ผักปังนะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้ใบโหระพานะครับเนาะ อืม อุ้มใหญ่ขนาดเลยนะครับ อุ้มใหญ่ขนาดเลย พอละ อืม นี่แต่เหมือนตอนขายปลาอบโอ่งนะครับ อันนี้ว่าบ่ได้มาเก็บที่นี่นะครับผม ไปซื้อเพิ่นเอานะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ใบใหญ่เนาะครับเนาะ อันนี้ใบมันใบใหญ่ ใบน้อย เป็นใบโหระพาที่ใบใหญ่นะครับ อันนี้นะครับ แต่ว่าหอมเด้อนี่นะ เราก็จะเด็ดพอประมาณนะครับผม เอาไปแบบสักหมอกมันใส่กุ้มกินก็พอนะครับ
ตก
โซดามาด้วยอืม
ตามาแล้ว
นี่ครับ มา มาใส่กันครับทุกคน พอละ ใส่ให้มันหอมเนาะครับเนาะ อันนี้เขาต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมนะครับเนี่ยนะ มา เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ ไป ตักใส่ถ้วยกันก่อน อืม อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกันนะครับ ลูกน้อยก็งอแงนะครับตอนนี้นะ <laughs> นี่ครับ จิ้นหมูด้วยนะครับ ใส่จิ้นหมูกับอันนี้เหรอ กับลูกจิ้น อร่อย อร่อยเลยครับ ลูกน้อยก็คัดนะครับนะ นี่ครับ น่ากินก็ครับทุกคน พอแล้วครับ อื้อหือ นี่ตัวแซ่บครับ <laughs> เออ